สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาซ่อมทีวี จอแบนนะครับจอ LED นะครับเขาเรียกทีวี LED นะครับ ยี่ห้อ LG นะครับ ขนาด 42 นิ้วนะครับมาดู นะครับ นี่ เป็นทีวี LG นะครับผม 42 นิ้วนะครับเดี๋ยวรุ่นผมขึ้นให้นะครับ อาการเสียนะครับเปิดไม่ติดนะครับผมตอนนี้ผมเสียบปลั๊กอยู่นะครับผมจะทำการเปิดนะครับมันมีสวิตช์อยู่ใต้ล่างนี้นะครับไม่ได้รีโมทด้วยนะครับ นี่นะครับผม กดแล้วนะ ไม่ขึ้นไม่อะไรนะครับผม นะครับ อาการเสียคือเปิดไม่ติดนะครับโอเคผมจะมาแกะฝาหลังดูกันเลยนะครับทุกคนไม่เสียเวลานะครับ ครับผมตอนนี้ผมแกะฝาหลังออกมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมได้ทำการวัดนะครับ วัดไฟ DC นะครับตรงนี้นะครับ ตรงขานี้นะครับก็คือ C ตัวนี้นะครับ ไฟ300โวลต์มีนะครับผมส่วนทางนี้นะครับ ไฟตัวนี้นะครับไฟที่ขั้ว C ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ ไม่มีไฟนะครับแสดงว่า switching ไม่ทำงานนะระบบ switching ไม่ทำงานนะผม ไฟทางนี้ก็วัดแล้วนะครับมีไฟออกมาเลยนะครับทุกคน จะเห็นว่าตรงนี้มันดำๆนะครับ นี่ มีรอยไหม้นะครับแต่ผมจะแกะดูนะครับ ถ้ามันไม่น่าซ่อมผมก็จะไม่ซ่อมนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยนะครับจะชัวร์กว่านะครับทุกคน ผมเองก็ไม่เก่งทีวีแบบนี้นะครับแต่ว่าอันไหนที่พอซ่อมได้ก็ต้องซ่อมนะครับว่ากันไปตาม เนื้องานนะครับผมไม่ใช่ว่าผมเก่งนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้ผมได้ทำการถอดบอร์ด power supply ของ ทีวีออกมานะครับนี่ นะครับ เบื้องต้นผมวัดไฟตอนเสียบปลั๊กนะครับ ไฟ300โวลต์มีนะครับแต่ว่าทางด้าน output นะที่ออกจากหม้อแปลงไม่มีนะครับแสดงว่า switching ไม่ทำงานนะครับ จากนั้นก็จะเห็นรอยไหม้ตรงนี้นะครับผมพลิกดูนะครับ ผมจะพลิกดูนะครับ นี่นะครับ ผมก็เจอนะครับ เท่าที่ดูเบอร์นะครับเบอร์ KP8N60 นะครับเป็น MOSFET นะครับ2ตัวนี้เป็นตัวไดนะครับเป็นตัวที่จะมา switching ในตัวหม้อแปลงนะครับทำการสวิตช์หม้อแปลงนะครับสองขานี้สังเกตสองขานี้นะนี่ครับสองตัวนี้อีกขาหนึ่งโยงมานี้ตัวนี้โยงมานี้นะครับนี่ มาพลิกดูนะครับขานี้นะครับตัวนี้ผมคลายประจุไฟแล้วนะนี่เป็นขาฝั่งนี้นะครับนี่ เป็นการสวิตช์หม้อแปลงตัวนี้นะครับ ในเมื่อมันตอนนี้ผมวัดดูนะครับมันช็อตนะครับ สองตัวนี้มันช็อตนะครับไม่แน่ใจนะครับว่า IC ตัวนี้พังด้วยไหมนะครับ แต่ผมก็จะลองเปลี่ยน MOSFET 2ตัวนี้ดูก่อนนะครับทุกคนตอนนี้นะครับฟิวขาดนะครับตัวนี้ไฟที่ มาจากตัว นี่ขานี่นะครับมานี่นะครับอยู่ไหนนะ นี่เนี่ยโยงมันนี่ก็คือฟิวนะครับ ฟิวนะมือผมแปะไว้อย่างนี้นะพลิกมานะโอ้ยไม่เห็นนี่นั่นคือฟิวตัวนี้นะครับนี่ ฟิวตัวนี้ผมวัดแล้วขาดนะครับ ก็ในเมื่อ2ตัวนี้มันช็อตแล้วมันก็เลยฟิวก็เลยขาดตามไปด้วยนะครับผมก็จะเปลี่ยน เบื้องต้นก็จะเปลี่ยน2ตัว3ตัวรวมทั้งฟิวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูก่อนนะครับ ผมตั้งสเกลมิเตอร์1โอห์มคูณ1โอห์มนะครับ คือ1โอห์มเนี่ยมันก็จะมีไฟ LED โชว์นะครับผม เดี๋ยวผมจะแตะให้ดูนะครับถ้ามันช็อตมันก็จะแดงอย่างนี้นะครับนี่ เนี่ยถ้ามันช็อตมันจะแดงอย่างนี้นะครับคูณ1โอห์มนะครับนี่ ดูเข็มมิเตอร์ไปด้วยนะครับ ผมจะมันจะมี ตัว MOSFET จะมี3ขานะครับ สมมติตัวนี้ขา gate นะครับ อันนี้ gate drain source นะครับ ดูนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะครับผม ผมจะวัดแต่จะมองเห็นกันไหมเนาะเนี่ย ผมจะจับขานี้สมมติขานี้เป็นขา gate นะครับจับขานี้นะครับ จิ้มขานี้นะครับแดงไหมครับแดงนะครับจิ้มขานี้แดงครับ มาจับขานี้ตัวนี้นะครับตัวที่2นะครับจิ้มขานี้แดงจิ้มขานี้แดงขานี้สลับสายนะครับ สลับสายนะครับ สลับสายเดี๋ยว สลับสายนะครับจิ้มนะครับแดงไหมครับแดงนะครับจิ้มขานี้แดงนะครับ ขา gate ฝั่งนี้นะครับจิ้มฝั่งนี้แดงฝั่งนี้แดงนะครับช็อตนะครับเห็นรอยไหม้ไหมครับดำๆนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า IC ตัวนี้จะพังด้วยไหมนะครับแต่เท่าที่ดู R ที่ต่อจากเข้าขา gate นี่ก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ ผมก็จะลองทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน MOSFET 2ตัวนี้แล้วก็ฟิวอีก1ตัวนะครับเอามาวัดฟิวให้ดูนะครับ ฟิวที่ต่อเอาไฟบวกนะครับไฟบวกจาก C 300 โวลต์นี้นะครับผมจะวัดให้ดูนะครับผมสังเกตมิเตอร์นะถ้ามันไม่ขาดมันก็จะแดงอย่างนี้นะครับ ผมจะแตะดูให้ดูปั๊บนะครับเป็นไงครับไม่แดงใช่ไหมครับ ฟิวขาดนะครับตัวนี้ฟิวขาดได้นี่ เดี๋ยวผมแตะให้ดูแดง เนี่ยมันขาดนะครับผม มันขาด โอเค นะครับแล้วค่อยมาดูกัน ครับผมเมื่อกี้นี้ผมได้ไปซื้อของมานะครับอันนี้เป็น ไปซื้อจากร้านของเก่านะครับเป็นบอร์ด power supply ของเก่านะครับซึ่ง ผมว่าผมจะแกะเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะครับแต่คนละเบอร์กับบอร์ดตรงนี้นะครับ ซึ่งในบอร์ดเนี่ย ตัวมันจะเล็กๆนะครับมันจะติดบอร์ดเลยนะครับส่วนตัวนี้จะติด sink นะครับผมแต่ว่าเป็น MOSFET เหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ ดูใน Data Sheet นะครับตัวนี้จะทนกระแสสูงกว่านะครับแต่ก็จะลองดูนะครับขอให้จอติดนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวจะซื้อ เบอร์เดิมของมันมาใส่นะครับผมตอนนี้ผมก็ไปซื้อของร้านของเก่ามาดูก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับผมจะทำการตัวนี้ ถอดตัวนี้ไปใส่ในตัวนี้ลองดูนะครับ ครับผมตอนนี้ผมได้ทำการนะครับ เปลี่ยนตัว MOSFET นะครับ ตัวที่ช็อตนะครับ2ตัว เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับเป็นตัว MOSFET ตัวเล็กๆนี่นะครับ นี่ไอตัวนี้2ตัวนี้ช็อตนะครับ แล้วก็ทำให้ฟิวขาดนะครับ ฟิวตรงนี้นะครับขาดนะครับ ตัวนี้ผมก็เอาอีกฟิวอีกตัวหนึ่งนะครับคร่อมนะครับ เอาฟิวอีกตัวหนึ่งคร่อมไว้นะครับ แล้วตัวที่ผมเปลี่ยนก็จะเป็นนี่นะครับ ตัวนี้2ตัวนี้นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละเบอร์กับตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่า มันหาไม่ได้นะครับ นอกจากว่าเราจะไปซื้อนะครับ จะไปซื้อมันก็หนึ่งมันก็ต้องการเดินทางนะครับ แล้วก็ต้องรอนะครับบางครั้ง ก็เลยไปหาตัว หาพวกอะไหล่ของเก่านะครับ อย่างเช่นพวกในบอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็พอดีว่ามันเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ผมก็มาใส่นะครับเราก็ทำงานคนละแผนกกันนะครับ คนละตำแหน่งนะครับ ผม ตอนนี้ผมต้องการเสียบปลั๊กแล้วนะครับ อันนี้ผมบอกกันนะครับ ไม่ต้องทำตามผมนะครับ เพราะว่าเราอยู่บ้านนอกนะครับ บางทีมันก็ต้อง adapt นะครับ ถ้าจะรอ เบอร์แท้หรืออะไรอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ ถ้าใครมีเงินก็ยกบอร์ดไปเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นยกบอร์ดไปเลยนะครับ ถ้าจะซ่อมอย่างนี้มันก็จะประหยัดต้นทุนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมทำการเสียบปลั๊กแล้ว เรามาดูไฟ standby นะครับ จะเห็นเป็นไฟแดงๆนะครับ ตอนนี้เป็นไฟ standby นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ เนี่ยมันมีแสงนะครับ โอเค ผมทำการเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ ดูนะ โอ้ยแสง ทำไมนะครับ เมื่อกี้ ปึ๊บ กระพริบไหม อีกทีนึงนะครับ แป๊บนึง ปกติมันจะกระพริบ นะครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวพอใหม่ กดแช่นิดนึง ได้ไหมนี่นะครับ มันก็จะกระพริบแล้วมันก็จะดับไปนะครับ ในสภาวะปกติถ้ากระพริบระดับก็แสดงว่าระบบทำงานแล้วนะครับ มาดูนะครับ มาดูแสงที่มาจากหลอด black light นะครับ ภายในนะครับ จะเห็นว่าเป็นแสงสว่างสีขาวนะครับนี่นะครับนี่ แสงสีขาวน่าจะมองเห็นเนาะนี่นะครับ นี่ ส่องดูดีๆนะครับวันนี้มันเป็นตอนกลางวันนะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่นะครับผม ตอนนี้ ผมมั่นใจแล้วว่ามันติดนะครับ ผมจะทำการประกอบฝาแล้วเรามาดูทางหน้าจอกันนะครับ ทุกคนครับ ครับผมหลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะมา test เปิดให้ดูกันเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทีวีเครื่องนี้เป็นทีวีดิจิตอลหรือธรรมดานะครับ ผมจะทำการเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เปิดด้วยรีโมทนะครับดูด้วย ชึบ ติดไหมนี่นะครับ ติดแล้วนะครับผม ดูมันจะขึ้นโลโก้อะไรไหมนะครับ ก็ขึ้นมาหาสัญญาณนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นดิจิตอลไหมนะครับน่าจะเป็นดิจิตอลนะไม่งั้นก็จะเป็นสมาร์ททีวีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจูนหาคลื่นก่อนนะรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับภาพชัดปกตินะครับผม
พวกนี้คงจับได้เยอะนะครับ
ภาพและเสียงสดใสนะครับ
ใช้เวลาเย็บนานไหมครับ
ก็เป็นอันว่าซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ
เหรอครับ ลูกเรือช่วยกันทำหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
กดติดตามกดไลค์ให้ช่องพินิจคนเดิมด้วยนะครับผม
นะคะ โดย
นี่ชัดมากครับ
ชาติตะวันตกก็มองนะคะว่าการส่ง F-16 ไปเป็นการหวังผลระยะกลางหรือระยะยาว
น่าจะเป็นสมาร์ททีวีนะครับผม
เพราะว่า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
ในอนาคตถ้าเกิดยูเครนสามารถมีความแข็งแกร่งทางด้านการรบทางอากาศเนี่ยก็อาจจะทำให้รัสเซียเสียเปรียบจนถึงขั้นที่ต้องยอม
ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปใหม่ครับทุกคนครับสวัสดีครับ